วิธีทำความสะอาดคราบเลอะบนผนัง ผนังบ้านของคุณที่ทาสีไว้เรียบร้อยสวยงามดีแล้ว หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะต้องเจอกับคราบสกปรกและรอยเลอะต่างๆจากกิจกรรมในชีวิตประจำวัน ในกรณีที่คุณเลือกใช้สีทาภายในรุ่น Regal Select ก็หมดห่วง เพราะสีทนต่อคราบสกปรกและรอยขูดขีดได้ดี เช็ดทำความสะอาดง่าย โดยไม่สูญเสียความเงาสีเดิมหรือทำให้สีผิดเพี้ยน วันนี้เรามีวิธีทำความสะอาดผนังมาแชร์กันค่ะ ก่อนอื่นคุณจะต้องเตรียมอุปกรณ์เหล่านี้ จากนั้นสังเกตความเงาสีบนผนัง ถ้าเป็นสีแบบด้านจะต้องเลือกวิธีทำความสะอาดที่อ่อนโยนมากกว่าผนังที่มีความเงาระดับ Eggshell หรือมากกว่านั้น ปูผ้าลงบนพื้นเพื่อซับน้ำส่วนเกินหรือฝุ่นจากการเช็ดทำความสะอาด สำหรับคราบที่เช็ดออกได้ง่าย ให้ลูบเบาๆด้วยฟองน้ำชุบน้ำอุ่น ถ้าน้ำอย่างเดียวเช็ดไม่ออก ให้เติมน้ำยาล้างจานผสมเพิ่มลงไป ลูบวนเบาๆเป็นวงกลม จากนั้นล้างด้วยน้ำอุ่นอีกที สำหรับคราบที่ล้างออกยาก คุณอาจจะต้องใช้น้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์ที่เป็นแอมโมเนียเบสหรือน้ำยาที่เป็นสารสกัดจากพืช จบงานด้วยการใช้ผ้าเช็ดผนังให้แห้งและสะอาดก็เป็นอันเสร็จสิ้น